เออเคย say yes ครับ
เยอะประวัตินี้เนี่ยเยอะทำกับผมไม่เยอะ
เมื่อก่อนนานแล้วอย่าเล่าใหม่เลย
ประวัติทำไว้เยอะใช่ไหม
ไม่คือไม่ได้ทำอะไรไม่เยอะเลย
เยอะ
เออก็เคยทำเรื่องแสบๆไปเยอะแค่นั้นน่ะ
กางเกงยีนผมอะเนี่ยไม่เงียบกางเกงยีนผมเนี่ยผมกางเกงยีนยี่ห้ออะไรวะ
คือให้ จำได้เหรอ
ตอนอะไรของแชปมั้งแชป
เออ
ผมซื้อมา 3,000 กว่า
อืม
แม่บ้านไปซักตากไว้
อืม
เขาเก็บไม่ทันไงมันแห้งเขาเก็บไม่ทันไอ้นี่เอาไปใส่เฉย
ไม่เป็นไรผมไม่ถือไงของพี่ชายนะ
ไม่ถือใช่ไหมแต่กูถือ
อ๋อ ตอนนั้นเขาก็ทำโทษแค่นั้นแหละ หัวด้วยไม้เรียวแล้วก็สายยางแค่นั้นไม่มีอะไรหรอก
หัวตูด
เออไม้เรียวกับสายยางนะไม้หน้าสองเออหัวตูด
หัวตูด
ไม่มีอะไร เออ
มันใส่ไม่พอดิมันใส่แล้วมันไปนอนเล่นกับขี้ดงขี้ดินน่ะเละหมดอ่ะ
รู้ว่าพี่สาวผมใครอ่ะ พี่สาวผมคนนั้นไงพี่สาวผมปามี่ไงเออก็รู้นี่ปามี่นักร้องอ่ะผมเรียกแกมมี่ขอโทษ
เยอะประวัติไอ้เนี่ย
อืม แล้วมาเจอกันก็ดีแล้วอะไม่อยากมีเรื่องแล้ว
ผมซื้อมา 3,000 กว่าผมใส่ได้2 ทีมั้ง
เหรอ
เออจะมาเหลืออะไรอ่ะผมใส่ 2 ทีมั้งแม่บ้านไปซักตากไอ้นี่เห็นมั้งสวยใส่ซะไปนอนคุกขี้ดินเอาขยะยัดอะไรยัดเรียบร้อย
ใช่เหรอ อืม เออ ยี่ห้ออะไรครับ
แชป
เออใช่ผมก็รู้จักมีห้างสยามเซ็นเตอร์เนอะ
แล้วมันเอาไปใส่ทำไมวันนั้นน่ะ
ไม่รู้ผมก็ไปเจอหล่นกับพื้นนะผมก็หยิบใส่เฉย
ไม่รู้มันจะเหยื่อมันจะหล่นไม่หล่นอ่ะมันไม่ควรหยิบอ่ะ
ใครอืม อ๋อของพี่เหรอขอโทษทีนะครับนะไม่มีอะไรนะ
เอ
ขอโทษที
อแล้วแต่เหอะ
ผมก็รั่วๆอยู่มอไซค์เราก็ผมขับเป็นอยู่แล้วล่ะ เขาให้อภัยกันแล้วตั้งนานอะถามตัวตรงก็
ไม่ต้องยิ่งหวังเกมมันก็มีรองเท้าผมอ่ะ NMD อ่ะ
ถามตัวตรงก็238ทั้ง 238
รองเท้าผมอ่ะ Adidas อ่ะ NMD อ่ะ NMD ทุกคนน่าจะรู้จักมั้ง
238 นะตรง 238
Adidas NMD
เออใช่
Original
อืม
ผมใส่ไว้แล้วผมอ่ะถอดไว้แล้วผมลืมเอาเข้าบ้าน ผมก็หลับเช้ามาแม่งเอาไปใส่เฉย
เออ
ใส่แล้วแกะเชือกผูกมั่วย่ำขี้โคลนสารพัดสารเพอ่ะ
อ๋อใช่
สุดท้ายผมก็ไม่เอา
ยอมรับเลย อืม
ก็ให้มันไป
แต่
คู่ 4,000 กว่า
ผมเคยใส่รีวาย51เลยแดงนะ
มันผิดที่ผมเองอ่ะ
รีวาย 51 ขาย
มันผิดที่ผมเองที่ลืมเก็บแค่นั้นแหละ
ครับผิดที่ไว้ใจว่าเพลงซิลิฟูเออวัยรุ่น90ทำได้ไงไม่มีอะไรหรอก
เออ
ในเคลียร์เขาบอกพี่เอกง่วงอ่ะพัทลาอะเออพี่เอกง่วง เออใช่ ครับ
แต่ละอย่างสุดยอดตัวเนี้ย
อืม
แต่ดีอย่างหนึ่งที่ว่ามันเห็นตังค์แล้วมันไม่เอา
อืม
ตังค์บางทีตังค์ผมวางไว้ 3-4 พันมันไม่หายนะแบงค์พันแบงค์อะไรไม่หาย
อืม
มันจะหายแค่ว่าแบงค์20แบงค์อะไรพวกนี้ไง
อืมครับ
ครับยอมรับไหม
ยอมรับก็แค่นั้นไม่เป็นไรหรอกเมียเรายังเคย
เออ มัน20 บาทมันไม่เป็นไรไงถ้ามันเป็นแบงค์พันมันเป็นแน่
เออ อืมแต่ ว่าผมฝากไว้กับเมียหมดเพราะพวกผมอะฝากไว้กับเมียดีแล้วแม่บอกดีแม่บอกดีมาก
เยอะครับผมโดนเยอะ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 เลย
เนี่ย เขาบอกดีมากเลยฝากไว้กับเมีย
บางทีมัน
คุยเล่นมาแล้วโชะโชะเนี่ยนะ
บางทีไม่ บางทีอะโทรศัพท์คนอื่นมันเขาวางเขาลืมไว้อะ
จำได้นะ อืมครับ
ไอ้นี่เอาไปเล่นพังแล้วเขามาทวงกับผมอ่ะเขาบอก น้องน้องน้องต้องใช้พี่คืนนะ เออลูกน้องน้องอ่ะ
อืม
เอาโทรศัพท์พี่ไปจุ่มน้ำเล่น
ใครพูดอย่างนี้แล้ว
กี่เครื่องแล้วอ่ะ
มันก็ อ๋อเมื่อก่อนน่ะเหรอ
4-5 เครื่องแล้วเออ
อ๋อผมตอนเด็กกันเหรอ เขาบอกเหรอ
มาดีเขามาปอน จัดการเองหน่อยกลางคืนไม่นอนตีลังกาอยู่หน้าตึก
อ๋อ อ๋อแปลกนะ
เยอะเยอะอันนี้เยอะครับเยอะ
มันเป็นภาพมิติเวลาไงคือว่าเรื่องจักรวาลมันเปลี่ยนไปนี่มันดาวเสาร์จะเชื่อเปล่าแต่เป็นดาว เสาร์แหละเสา
ไม่ง่วงเองไม่ง่วงเองไม่ง่วง
ทูสองเสาอ่ะเออ
พอสาธยายความผิดปุ๊บ แกล้งง่วง
ง่วงเหมือนกันครับคือว่าเดี๋ยวถึงว่าหัวถึงหมอนก็หลับเหมือนกันถ้าเกิดเต็มที่ก็หลับเลยหัวถึงหมอนน่ะ แล้วขึ้นไปต้องไป ส่วนวัยรุ่นร้อยสุนทรเดียสาเหมือนเดิมมาแหละไม่มีอะไรครับมีรถอยู่แค่นั้นแหละ อืม รถผมก็รถรอดตาย
อยู่กันมาในปีกว่าแล้วเนาะ
อา เอออาเขาเช่าไว้เออ
ใช่ไหม
อาเขายืมไปขับ
เงยหน้าบอกดิเราอยู่กันมากี่ปีแล้ว
อาไว้ใจได้ เราอยู่กันมานานแล้วเหมือนตั้งแต่เด็กๆอะครับใช่นะใช่แล้วล่ะอันนี้เพิ่ง จะหายเหวอเรื่องมอไซค์น่ะไม่มีหรอกครับมอไซค์แค่นี้
โอ้โดนผู้จัดการแฉแล้วหนึ่งโอ้
อืม
เรื่องแฉนี่ยังไม่ถึง 10% เลยนะผมจะบอกให้
อืม ครับ ไม่มีแล้วเหตุการณ์ปกติแล้วครับครับ
กินข้าวเสร็จร่อนถาดอะ
<chuckles> ตอนนั้น
ถาดข้าวถาดกลมๆอะถาดหลุมอะ
เออ อืม
กินเสร็จมาแรกๆร่อนอะ กูไม่ล้าง
เออ อืมใช่เลข5หลายตัวดีแล้ว เออบอกเออก็แม่บอกไม่มีอะไรวะแล้วว่ะเออบอกไม่มีอะไรว่ะอืม แม่แบมมาแหละเออป้า
ผมจะบอกให้นะมันมาวันแรกอะ ผมก็เจอมันวันแรกแต่ว่ายังไม่ยุ่งกันเนาะ
อืม
ผมอ่ะ อันนี้คืนนั้นน่ะ วันนั้นน่ะมันเป็นวันพระผมอ่ะออกไปถ่ายรายการกับหมอปลา จังหวัดอะไรสักอย่างไปแถวภาคอีสานนี่แหละ
อืม
และไอเนี่ยมันมากับแม่มันมาถึงตอนเย็นนี่แหละเย็นนี่แหละแต่ผมอ่ะถึงบ้านเนี่ยประมาณตี 1 ตี 2
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วไอเนี่ย มันยืนพูดคนเดียวอยู่ข้างกำแพง ใส่แว่นตาดำ หัวฟูหัวหย่อยๆอ่ะเหมือนพี่เสกโลโซอ่ะ แล้วก็ใส่หมวกแดงใบเล่เอ้ยไม่ใช่ไหมหมวกนาเชหมวกใบเล่อ่ะที่เหมือนติดท้ายรถบรรทุกอ่ะหมวกใบเล่ หมวกนาเชอ่ะมันทรงเดียวกับนาเชใส่หมวกแบบนาเชเลย
อืม อืม
เออนาเชอ่ะที่ว่าไอ้ติดไอ้ที่ว่ากะไอ้ที่ว่าติดท้ายรถบรรทุกอ่ะนาเชอ่ะแต่มันเหมือนเสกโลโซ
อืม อืม
มันยืนพูดอะไรไม่รู้มันยืนพูดอยู่ข้างกำแพง มันยืนพูดอะไรของมันไม่รู้ผมก็ไม่รู้หรอกมันก็ยืนพูดอะไรของมันน่ะ ผมก็ลงผมกลับมาตี 1 ตี 2ผมก็ลงรถมา มันอ้วนนะอ้วนนะตอนนั้นน่ะ100 กว่าโลใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ขมแล้วไม่ใช่ผมนะ
100 กว่าโลตอนนั้นน่ะอ้วนเป็นหมูเลย
ที่มาใหม่ๆเอ้ยที่ว่า ตรงที่ผมมาตรงนู้นเหรอ
เอออ้วนไป100 โล
ถึงเหรอ
ถึง
เออถึง
อ้วนแบบ
เอออ้วนเนี่ย
แล้วทีเนี้ย
นี่น้ำหนักเบาแล้ว
มันอ่ะมันยืนใช่ไหมมันมีหมวกนะเชอยู่ มันมีมีดพกด้วยมันก็ยืนเงี้ยมันยืนมันบอกผมว่ามันเป็นพันจ่าเอกนาวิกโยธินเก่า
อืม
มันลงรถผมลงรถมาปุ๊บมันก็ถอดหมวกปุ๊บเอาหมวกครับ
อืม
อะไรของมันไม่รู้อะ ปุ๊บปุ๊บผมพันจ่าเอกเอกชัยพันเดิมวงณอยุธยาใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ คือ
ใช่ไหม
มีเออตอนลงพัทยามี
เออ พันเดิมวงณอยุธยาถอดหมวกปุ๊บ
อันนั้นถือว่าผิดนะ
ผมพันจ่าเอก ควักมีดเหน็บมีดอะไรมาเต็มไม่รู้
ตอนนั้นเมาอ่ะ อืม
ผมก็มองแล้ว ไอ้นี่ไม่ธรรมดา
อืม
แล้วทีเนี้ยผมอ่ะ กลับมาตี 1กับตี 2นี่แหละ ง่วงก็จะเข้าบ้านนอนผมก็ไปนั่งหน้าบ้านใช่ไหม
อืม
ไอ้บ่าวมั้ง มาเดินมาพอดีมาเดินไปบอกไอ้บ่าวว่าให้ไอ้บ่าว
ตึงคอ
ตะเบะมันให้ตะเบะให้ทำความเคารพมันอ่ะ
อืม
ให้ทำความเคารพมันอ่ะ
อืม
ไอ้บ่าวตอนนั้นก็มาที่หลังมันไอ้บ่าวมาที่หลังเดือนนึงไอ้บ่าวก็ไม่ทำไอ้บ่าวมันไม่รู้เรื่องเนาะ
อืม
ไอ้นี่จะต่อยไอ้บ่าว
อืม
หาว่าไอ้บ่าว เอกหนังหน้าที่ตีพึ่งคู่น่ะ
อ๋ออย่างหน้า
มันหาว่าไอ้บ่าวไม่เคารพผู้บังคับบัญชา
อืม
มันก็ฟึดฟัดขึ้นเสียงอะไรกันไม่รู้อ่ะตอนนั้นน่ะผมไม่ได้ดู ผมอ่ะไปหักไม้หน้าสาม
อืม
ท่อนเท่านี้เท่าแขนอ่ะ
อืม
ท่อนเท่าแขนอ่ะ
อืม
เตรียมกระทืบแล้วถ้าเกิดวันนั้นน่ะ
อืม
มันกระทืบไอ้บ่าวหรือตบไอ้บ่าวอ่ะโดนไม้หน้าสามแน่ใช่ไหม
ครับ
แต่วันนั้นน่ะมันไม่ได้กระทืบไอ้บ่าวถ้าเกิดว่าผมหักรอแล้วถ้าเกิดมึงโดนตัวไอ้บ่าวนะมึงโดนแน่นะเช
อืม อืมอ๋อเรียกนาเจเหรอ
ไม้หน้าสามอ่ะใหญ่เลยผมหักมา
อ่า อ่า
แต่ดีวันนั้น ไม่ทำอะไรไอ้บ่าวไง
อืม
ถ้าทำมาเรียบร้อย
เมามาครับ
ผมว่าไอ้นี่หน้าใหม่มึงจะมารังแกคนในบ้านมันใช่เหรอนะเช
เมามานี่
มาใช่ไหมวันนั้น
เมามา
แล้วไปสั่งไอ้บ่าวให้ตะเบ๊ะทำไม
เล่นกัน
ไม่เล่นมึงแบบ
ไอ้บ่าวว่าไงอ่ะ
ไม่มึงบอกตะเบ๊ะกูเป็นผู้บังคับบัญชามึง
ก็มันใส่กางเกงทบไง
ตะเบ๊ะกู
เออผมเกลียดทบ
แล้วไปสั่งให้มันตะเบ๊ะ
แต่ไม่ได้ทำอะไรไงครับ
ไม้หน้าสามมันเท่านี้อันนั้นแขนอ่ะอันนั้นแขนผมอ่ะผมหักมา
อืม
ยาวเลย ถือรอเลยแบบ ถ้าเกิดตีไอ้บ่าวนะเรียบร้อยคืนนั้นน่ะ
คืนตอนแถวไหนครับแถวนานแล้ว
คืนที่มาวันแรกอ่ะ
วันแรกไอ้บ่าวอะไรวากแสดงว่าเขาวามเพี้ยนไอ้บ่าวมันวากข้างหน้านะ มันวาก
อันเท่านี้
เออ แสดงว่า
โดนไปร้องอ่ะ
ต้องระวังนั่นด้วยเพราะว่าไอ้แฟรงค์เขา ก็จะ ดูต้องดูตรงเนี้ยจะรู้ใช่ ในจมูกไม่ได้ทำหรอกมันทำมุม
เอ้ยผมพูดผิดไอ้บ่าวมาวันแรกอ่ะมันสั่งไอ้บ่าวตะเบะ
เออเนี่ยดูจมูก
บอกมันเป็นพันจ่าเอกนาวิก
มุมอะดูผมก็อันนั้นไอ้เจี๊ยบไงไอ้เจี๊ยบก็ ลูกชายผมนะไอ้เจี๊ยบจิกโตะอะใช่ นี่พี่ชายผม
เกือบโดนแล้ววันนั้นถ้าโดนไปอ่
อืม
วมแน่
พอล้นเข้ามามันคุกบางขวางแล้วมันมาล้นผมอะ
แล้วมันน่ะจะบอกให้นะ
มาล้น มันล้นเข้ามามั่วไง
มาอยู่อ่ะมานอนตึกได้แค่อาทิตย์แรกๆแค่นั้นแหละที่เหลือนอนบนตึกไม่ได้เพราะว่ามันอ่ะไปไล่ต่อยคนทั้งตึกเวลามันพูดเงี้ยคนอื่นบอกว่าเฮ้ยพูดอะไรรำคาญบอกให้หยุดพูดไม่หยุดพูดไล่ต่อยเขาเลยบอกมันเป็นคุยมันเหี้ยอะไรอ่ะ
กลัวมันจะมั่ว อืม ใช่เหรอ
อ้าว
ไม่ออกอันนี้ผมไม่รู้นะ
ที่คนเขาไล่คุณให้ไปพูดไกลๆแล้วคุณไล่ต่อยเขาอ่ะจริงไหม
จริงแต่ว่า
เอ
ตอนเมื่อนานแล้วอะ
อ
อ๋อ
มันตอนมันมาแรกๆมันมีกระเป๋าเดินทางมาลูกนึงกระเป๋าเดินทางที่ว่าเป็นลูกสี่เหลี่ยมอ่ะ
อืม
แล้วคนป่วยอ่ะเขาบอกให้ไปพูดไกลๆมันยกกระเป๋าเดินทางทุ่มใส่เขาอ่ะ ทุ่มใส่เขาทำไม
เฮ้ย เฮ้ยไอตอนนั้นมันมาเปรี้ยวเราไงจำได้
มันมาเปรี้ยวแล้วทุ่มใส่เขาทำไมเราเป็นคนเปิด
ใช่ทุ่มก็โดนถากๆแหละมันไม่
โดนถักๆโอเค
โดนถากๆเออ
โดนถักๆนะโดนถักๆนะ
เขาไม่ได้แล้วถ้าเขามาใส่ความแล้วผมต่อไงผมก็เลยอยู่นานหน่อยเออไม่มีอะไรแล้วนะ
โดนถักๆนะ
ไม่มีแล้วแหละอันนี้จ่าใช้ก็เลยเงียบแล้วไงเพราะว่า
เอางี้ดีกว่าผู้ชายในตึกอ่ะ
นั่นไม่มีอะไรแล้ว
ไอ้พวกที่ว่ามารักษานะ
อืม
มี20กว่าคนอ่ะไอ้เนี่ยโจทย์ไอ้นี่ทั้ง20คนอ่ะเข้าไปนอนตึกไม่ได้ขึ้นไปตึกโดนกระถินเลยอ่ะใช่ไหม
อ๋อกฐินกฐินน่ะเหรอ
โดนเขาลุ โดนส้นตีนอ่ะโดนลุมกระทืบอ่ะ
เฮ้ยแต่โดนมากกว่ามั้งยังอยู่แค่ดู
ก็ยังไม่โดนไง
เออยังไม่โดนตอนนั้นเขาเข้าใจผิด
ก็เกือบโดนไง
อืม อืมแต่พี่แจ๊คเขาก็บอกว่ารักผมแล้วไง
ก็เกือบโดนไง
เขา เขาเมาพี่แจ๊คเขาเมาอืมเขา
เลยขึ้นไปนอนบนตึกไม่ได้เพราะไปเปิดโจทย์กับเขาไว้เยอะ
อืม
ใช่ไหม
ตอนนั้นนานแล้วนะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ก็ยอมรับดิ
อืม
<laughs> จะไม่ยากอะไร
อืม
โจทย์เยอะโจทย์เยอะเมื่อก่อนน่ะ
อืม
เอางี้ดีกว่าทั้งตึกอะ เวลามาพูดเงี้ยเขาบอกเฮ้ยพูดอะไรเนี่ยคุณไม่ปกติแล้วคนอื่นเขาไม่รู้จักมันไง พูดอะไรเนี่ยบอกให้หยุดพูดไม่หยุดพูดไอ้นี่เราอยู่ใกล้มือคว้าใส่เขาเลย
แม่ อืมก็รู้อยู่แม่ผมแม่ฟ้าที่ไหนแม่ผมแม่แบม
มึงเป็นคุยอะไรกูจะพูดมึงเป็นเหี้ยอะไรโอ้ด่าเขาเละ
แม่ผมไม่
ห้าวเมื่อก่อนห้าวแบบตัวเปิดเลย
แม่ แม่ผมแม่ฟ้าที่ไหนแม่ผมแม่แบม
เมื่อก่อนตัวใหญ่ไงหนัก100 กว่าโลอ่ะหนักนะ100 กว่าโลแล้วคนกลัวแม่ยังกลัวเลย
เออตอนนั้นแบบ มีกล้ามเนื้อมาแหละแต่ว่าอวบมันแหละ แต่แม่ผมแม่แบมนะแม่แบมก็
ห้าวตัวเปิดตัวเนี้ย
อาจจะเห็นหมดแล้วน่ะหลักฐานก็คือแม่บอกมีลูกชายที่มดเถอะตังไอ้คอดำเออ
ดีนะที่มัน มองดิ ดีนะที่ไม่โดนกระถินเพราะลงมานอนข้างล่างก่อน
อ๋อกฐินทอดกฐินนะ
ไม่ส้นตีนอะลุม
อ๋อแต่กฐินนะอ๋อ
ดีที่ลงมานอนข้างล่างก่อนใช่ไหม
เออ
ไม่งั้นโดน
เออ
โจทย์ชั้นสองอ่ะเอางี้ดีกว่าเมื่อก่อนเปิดประตูเข้าตึกไม่ได้อ่ะพวกจ้องแล้วอ่ะ
ครับ อืม ไม่มีอะไรหรอกเหตุการณ์ปกติอืม อ๋อ นะเพราะมัน นะอันเนี้ยถ้าเกิดคนมีอายุก็อายุก็
จริงๆครับ
นะถ้าฉีดลงนี่มันก็จะนี่นะ